ทาง บี บี ซี รายงานแต่ว่าสื่อสำนักอื่นก็รายงานอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันว่ามีการปฏิบัติการด้วยการใช้โดรนบุกโจมตีอาคารหลายแห่งในประเทศรัสเซียซึ่งเน้นหลักๆเป็นอาคารในกรุงมอสโก เข้าใจว่าโดนสอยไปหลายลำนะฮะโดรนหลายลำเนี่ยเป็นเครื่องบินไร้คนขับเนี่ยถูกสอยไปหลายลำเป็นโดรนปฏิบัติการจู่โจมอาคารหลายแห่งในกรุงมอสโกซึ่งในรอบนี้สื่อตะวันตกไม่ได้รายงานนะครับว่ามันเป็น false flag operation แล้วนะฮะ รอบที่แล้วที่มีความพยายามในการสังหารปูตินเนี่ยประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ยสื่อตะวันตกรายงานว่ารัสเซียเนี่ย สร้างสถานการณ์ขึ้นมาเองถึงแม้ว่ารัสเซียเขาปฏิเสธเขาบอกเขาไม่ได้สร้างสถานการณ์ขึ้นมาเองเขาจะไม่บ้าทำขนาดนั้น ในรอบนี้เนี่ยไม่มีการรายงานว่าเป็นการทำ false flag operation เพราะฉะนั้น โดรนที่มีการปฏิบัติการในรัสเซียในมอสโกในรอบนี้ซึ่งโดนสอยไปอย่างน้อย สามถึงห้า ลำเนี่ยนะฮะ ที่เหลือไม่รู้ว่ามันโดนแทรกแซงโดยการทำ Cyber Attack Retaliation เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าในรอบนี้มันเป็นการปฏิบัติการซึ่งถ้าให้ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเขาวิเคราะห์เนี่ยเขาจะโยนหินไปที่ถ้าไม่ใช่เป็นการสั่งการจากกรุงเคียฟก็เป็นการสั่งการโดยทางอ้อมจากกรุงวอชิงตันดีซีคราวนี้ปัญหาที่ตามมาคืออะไร ก็คือมันมี ข่าวนี้ต่อไงนี่รัสเซียตอบโต้ฮะลองฟังจากปากท่านผู้นำรัสเซียเองแล้วกันนะฮะเพราะว่าท่านเอง
Мы уже говорили и о возможностях <clears throat> нанесения ударов по, по <clears throat> штабам принятия решений, по центрам принятия решений.
ท่านบอกว่าท่านไฟ เขียว ก็ฟัง ภาษารัสเซียฮะไม่ต้องแปล ฮะคือ
Разумеется, к этой категории относится и
คือตอนนี้ดู รายการนี้คุณต้อง enjoy soundtrack ฮะ
штаб
เนี่ย soundtrack ของพนะท่านปูตินฮะ
военной разведки Украины, которому был нанесен удар. Мы уже говорили и о возможностях <clears throat> нанесения ударов по, по <clears throat> штабам принятия решения, по центрам принятия решений. Разумеется, к этой категории относится и штаб военной разведки Украины, которому был нанесен удар два-три дня назад.
คือท่านท่านปูตินท่านสั่งเองแล้วก็ไฟเขียวคราวนี้ไอ้สิ่งที่สำคัญในรอบนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ ที่เขาโจมตีตอบโต้เนี่ยที่กรุงเคียฟเนี่ยเป็นเป็นศูนย์ปฏิบัติการด้านข่าวกรอง แล้วทุกคนก็รู้ว่าศูนย์ปฏิบัติการด้านข่าวกรองที่กรุงเคียฟเนี่ย มันไม่ได้เป็นศูนย์ปฏิบัติการข่าวกรองซึ่งขึ้นตรงกับเซเลนสกี้ มันเป็นศูนย์ปฏิบัติการข่าวกรองซึ่งขึ้นตรง โดยทางอ้อมกับหน่วยงานด้านข่าวกรอง ซึ่งเชื่อมผ่านผ่านองค์กรสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือไปที่โน่นโน่นแลงเล่แลงเล่นะฮะโอเคนะฮะเข้าใจนะฮะรายการนี้ไม่มี fake news นะฮะ ทุกประเทศสามารถเลวร้ายได้หมดนะครับ คราวนี้ทำอย่างไรเมื่อปูตินสั่งโจมตีศูนย์ปฏิบัติการข่าวกรองตามที่คุณเห็นอยู่ในข่าวและปูตินยอมรับด้วยว่า ตัวเองไฟเขียวก็เดี๋ยวจะมีการโจมตีในรัสเซียต่อด้วยการใช้โดรนไงฮะ retaliatory measures ในแบบนี้การออกมาตรการเชิงตอบโต้ไปมาระหว่างวอชิงตันและมอสโกเนี่ย มันจะมีไปเรื่อยๆฮะ ผ่านการปฏิบัติการซึ่งเป็นเป็นการใช้โดรนปฏิบัติการเข้าไปในกรุงมอสโกซึ่งอาจจะเป็นโดรนสอดแนมเพื่อหาข้อมูลเฉยๆก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นการปฏิบัติการมากไปกว่านั้นก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโดรนแต่ละลำซึ่งส่งเข้าไปจากเคียฟ หรืออเมริกาส่งเองหรือใครส่งกก็ไม่ทราบแต่ว่าไม่ใช่รัสเซียทำเองเนี่ย มันทำไปเพื่ออะไร แต่ว่ามันมีการทำอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณอ่านสถานการณ์ด้านความขัดแย้งในรัสเซียยูเครนในรอบนี้ณวันนี้ ประเด็นหลักที่คุณต้องคิดถึงคือ สงครามนี้ มันจะบานปลายไปถึงขั้นที่มีการปฏิบัติการสู้รบ ข้างในรัสเซียด้วยหรือเปล่า ถ้าสงครามแค่ที่ยูเครนและยูเครนพังราบเป็นหน้ากลองนั่นไม่ใช่เรื่องใหม่ละ หรือแม้กระทั่งถ้ารัสเซียยึดกรุงเคียฟได้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ สำหรับหลายคนซึ่งเขาเฝ้ามองสถานการณ์อยู่เรื่องใหม่ที่มีนัยยะสำคัญในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศซึ่งจะบานปลายไปสู่สถานการณ์ซึ่งเปรียบเสมือนสงครามโลกที่สามเนี่ย ก็คือหนึ่งอาวุธนิวเคลียร์ที่ประจำการที่เบลารุสพร้อมยิงเมื่อไหร่และจะยิงที่ไหนก่อน วันที่เท่าไหร่เดือนไหนสองคือปฏิบัติการในรัสเซียเนี่ยมีอยู่จริงไหม และถ้าเป็นโดรนที่มีอยู่จริงเนี่ยแล้วรัสเซียไม่ได้ทำเองนะ แล้วเคียฟทำโดยที่อเมริกา back เนี่ยเราพูดถึงอเมริกาใช้โดรนในรัสเซียนะฮะ การรุกล้ำอำนาจอธิปไตยของรัสเซียจะนำมาสู่การตอบโต้อย่างน่าเกรงขามไปที่ฝั่งตะวันตกแล้วจะไม่ใช่เป็นการตอบโต้เฉพาะข้างในยูเครนนี่คือประเด็น